เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศนะครับ สถานที่จัดงานของพี่แจ็คสันเมื่อวาน วันนี้โล่งเลยครับเพื่อนๆโอ้ รื้อเรียบเลยครับ เดี๋ยวจะเอาภาพไปฝากเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศสดๆหน้าไอคอนสยามเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีคนเลย ทุกอย่างเงียบมากเลยหน้าไอคอน พี่แจ็คไม่มา เงียบกริบ แต่สวยมากครับบรรยากาศ เพื่อนๆถ้าอยู่แถวไอคอนสยามนะครับ นั่งรถไฟ BTS มาลงสะพานพระตากสินนะครับ แล้วก็ต่อเรือมา เพราะจะมีเรือฟรีทุก 15 นาทีครับเพื่อนๆ ใครว่างก็มานะ แถวนี้ สวย โหตึกสูงมากเลย เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศที่สวยเพื่อนดู แต่ว่า แสงค่อยๆจ้าหน่อยนะเพื่อนๆ
เมื่อกี้มีเรือไอ้นั้นแล้วเรือที่ว่าทัวร์แม่น้ำเจ้าพระยา มันนั่งกันมาบนดาดฟ้าเรือ
เดี๋ยวจะถ่าย ตึกสูงมากเลย เดี๋ยวจะถอยเพื่อนๆดู แตกต่างจากเมื่อวานนี่เราเข้ากันไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้บริเวณหน้าไอคอนสยามสดๆเลยนะครับเพื่อนๆ ที่บริเวณหน้าไอคอนเลย ตึกสูงลิบเลย สวยมากเลย แต่ว่าคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าไม่มีพี่แจ็คสันมาเนี่ย เงียบเลยไอคอนสยาม พาเพื่อนๆไปดูน้ำพุ เก็บภาพสวยๆไปฝากนะครับใครที่ไม่ได้มาไอคอนสยามนะครับ โอ้ข้างหน้าเป็นน้ำตกสวยมากเลยครับเพื่อนๆ
ตัดคิวตัดอะไรไป
ตอนนี้เราอยู่หน้า ไอคอนสยามนะครับ เงียบมากเลย เพื่อนคนไหนไม่ได้มาผมก็จะเก็บภาพบันทึกวิดีโอไปฝากนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆหน้าไอคอนสยามเลยนะครับเพื่อนๆสวยอ่ะ มีน้ำตกด้วย ภาพมุมสูง ให้เพื่อนๆดูได้จุใจเลย